อ๋อ ตาฮักแท้ น่ารักเหลือเกินพี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะ ล่ะ เป็นไงล่ะ นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ นี่ นี่แหละ นี่แหละ ช็อตเด็ด เห็ดมันปูจ้า ช็อตเด็ดเห็ดมันปูค่ะ เจออีกแล้วเห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย บ่แม่นเห็ดเผิ้งหวาน <laughs> เห็ดเผิ้งเลือด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาอีกแล้ว พามาเข้าป่าอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง แดดดีๆ จักสิมีเห็ดบ่มีก็มาลุ้นกัน มาจอบเบิ่งซื่อๆ พ่อแม่พี่น้อง ย้านเห็ดลักออก ว่าป่ามันแห้งๆ ฝนก็บ่ตก แต่ว่าก็อดบ่ได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาไปลุ้นนำกันเด้อว่ามาดามสิพามาเก็บหยังมื้อนี้ สิมีเห็ดให้เก็บบ่เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ลุ้นให้มาดามหมานๆ เด้อจ้าเด้อ โอ้ย ดอกแรกแหกหมานอยู่เด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง เห็ดแซ่บเด้อนี่ค่ะนี่ ป่นซุปใส่บักเขือนี่ แต่ดอกนั้นเฒ่าแล้วบ่เอาเด้อจ้าเด้อ สุดยอดความแซ่บนะคะ สุดยอดความแซ่บเลยเนี่ย ให้อันดับหนึ่งเลยเด้อจ้ะ นี่ความแซ่บเนาะ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ เจออีกแล้วจ้า ดอกที่สองของแซ่บของเฮานี่ พ่อแม่พี่น้อง เอาได้หมดถ้าสดชื่นนะจ้า เอาเบิดเลยจ้ามื้อนี้ สวยๆ ได้แล้วจ้ะ สองดอก <laughs> นี่จ้า สองดอกแล้วนะคะ นี่ ของแซ่บของเฮา เจออีกแล้วเห็ดเผิ้งหวาน โอ้ย บ่แม่นเห็ดเผิ้งหวาน <laughs> เห็ดเผิ้งเลือดพ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิ้งเลือดจ้า นี่ ขออนุญาตตัดจังสีเลยเด้อ โอ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เห็ดมันแล้งค่ะ ขนาดเห็ดมันปูจ่งไว้มื้อนั้นก็ยังบ่เห็นฮอดไงเพิ่น สงสัยทากจอกินเบิดแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เนาะ มาเจออีก เนี่ย แพทมาหม่องเก่าเห็ดมันปูที่จ่งไว้เด้อนี่ แต่ว่ายังพันได้เห็นอยู่ แปลว่าเพิ่นแห้งไปเลยนำนะแม่ แห้งไปเลย บ่เห็นแม้แต่ดอกน้อยที่เฮาจ่งไว้ ก็สิเก็บ มีส่ำใดก็เก็บส่ำนั่นล่ะ ได้เห็ดกอเห็ดหน้าแหล่สามดอก เห็ดเผิ้งเลือดดอกหนึ่งแล้ว นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ฮอยทากลาวกินเนี่ย เน่าถิ่มเบิด แต่ดอกนี่ใส่ได้อยู่จ้ะ นี่ ข่อยยังมีมานะเห็นเจ้าอยู่เด้อ นี่ <laughs> นี่ ข่อยยังเห็นเจ้าอยู่ เกือบแม่นบ่เห็นเพีย ดอกพี่เน่าถิ่มแล้ว เน่าทิ้งแล้วจ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มาดามยังอุตส่าห์เห็นลาวอยู่เลยนี่ นี่ <laughs> นี่ละดวงเพิ่นสิอยากไปนำเฮา นี่ เอาไปไว้เถอะ ไปเลย สิไปลวกไว้เลยจ้ะ เพราะว่าเอาหันบ่เฮ็ดเลย บ่ได้กินแท้พ่อแม่พี่น้อง มันเฒ่าไวแหม เห็ดกอ เห็ดอันนี้ นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ เพิ่นเนาะ มีอีกบ่คะ อันนี้เห็ดมันปูนี่เห็นบ่ สีลดถืกแดด แล้วไหม้แล้วนี่ โอ้ย เกือบแม่นข่อยบ่เห็นเจ้านี่ เบิ่งขา ที่เหลือไว้นะพ่อแม่พี่น้อง บ่เห็นเลยแหม สงสัยลาวเหี่ยวไปเลย แต่ว่าเฮาก็ไปลุ้นๆ เบิ่งหม่องใดมันซื่นมันก็อาจสิขึ้นเนาะจ้ะเนาะ พุ้นนะ เห็ดของมาดาม นี่ ตัวที่เพิ่นอยากขึ้นก็มี <laughs> นี่เห็นบ่พี่น้อง เนาะ หม่องใดที่เพิ่นซุ่มเพิ่นก็ขึ้นอยู่ งามคักนี่ โอ้ ได้สองดอกแล้วเด้อนี่ โอ้ย ไปเห็ดหักซ้ำ โอ้ย เห็ดแตกพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย ไปลุ้นกันต่อเด้อจ้ะเด้อ หม่องลาวอยู่ซุ่มๆ พี้อีกดอกหนึ่ง <laughs> ได้พอได้เก็บอยู่พี่น้อง เอ้า ได้ลุ้นละละ เอ้า ได้ฮองกะต่าแล้วพุ้นนะ มีแนวฮองกะต่าแล้ว พอได้ให้ผู้บ่าวไปขาย แพทให้แฟนแพทเอาไปขายให้อันเพื่อนร่วมงานเพิ่นเด้อพี่น้อง เห็ดมันปูนี่ แต่ละต้นเห็ดค่ะพี่น้อง แล้วก็ตัวใดนี่ ตัวใดอันนี้เพิ่นก็ใหญ่ ทรงใหญ่อยู่ พุ้นนะ เอาซ่อนขาแล้วเนาะ ดอกน้อย แต่ว่าก็เอาขาเพิ่นเอา เหี่ยวเบิดเลยพี่น้อง แต่ละต้นเห็ดเนาะ แต่ก็ยังดีที่มีให้ได้เก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่เนาะ แต่ละต้นนี่เห็นบ่ มันบ่ได้ฝนซะแล้วนี่ ตายเบิดเลย ตายถิ่มเบิดเลย นี่ ตาย แล้งตายถิ่มซื่อๆ เลย โอ้ย นี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อันนี้ยังอ่อนๆ อยู่ สดๆ อยู่ ขาใหญ่เนาะจ้ะเนาะ สงสารเห็ดที่สุดเลย หม่องนี้ทรงซุ่มๆ เพิ่นทรงสิเกิด <laughs> นี่ เพิ่นได้น้ำซุ่มๆ นี่ ดอกน้อยๆ เพียบเลย ดูต้นเห็ดจังๆ พูดเบิ่งขาเขาติล่ะ เดินไปเดินมามาเจอเห็ดก่อจ้า ดอกยังสวยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ แต่ว่ามาดามสิบ่ลืมนะ แมงกำลังกินแล้วเห็นบ่ ไปจังมากล้ากินเห็ดสวย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เที่ยวก่อนนี่แพทบ่เห็นเพิ่นเด้นี่ งามๆอยู่เด้อนี่ เบิ่งขา ติดใจหม่องขาเพิ่นนี่ล่ะเนาะ บ่ได้ติดใจหยังดอก ติดใจขานี่ล่ะ นี่ <laughs> เห็ดมันปูดงนี่ขาลาวใหญ่พี่น้องพุ้นน่ะ อี โพดโพ ได้เก็บอยู่ ได้เก็บอยู่จ้ะ เอาจ่งไว้นี่ หม่องใดมันซุ่มมันก็ขึ้นอยู่เนาะ ตัวนี้ก็เอาได้บ่นี่ ดอกนี้ เอาไปโลดละ จ่งไว้แล้วก็สิด่าง แล้วก็สิเฒ่าไปถิ่มซื่อๆนั่นแหล้ว ทรงสิบ่ใหญ่ดอกเนาะ มื้อนี้ดอกใดพอเก็บได้สิเก็บเลย <coughs> จ้ะ โอ้ พี่ๆ พี่น้อง โอ้ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มเลยจ้ะ มันหยังคะนี่ มีบ่ นี่สวยๆเลยจ้า คอยดูขาเด้อ คอยดูขาเด้อ พุ้นนะ พี่น้อง อุ้ย ที่ลาวขึ้นใหม่ ที่ลาวซุ่ม ลาวก็เลิศ พุ้นนะ นี่ขาแหม อ่อนซ้อนเด้เนาะพี่น้อง โอ้ย ข่อยนึกว่าเห็ดมันปูพี่น้อง แพทดีใจเบิด มันบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เด้อ เห็ดพิษเด้อตัวนี้เด้อ เห็ดพิษเด้อจ้ะเด้อ พ่อพี่น้องจ้ะ เห็ดพิษจ้า เห็ดพิษ โอ้ย ดีใจเบิด บอกแล้วมันยังมีสวยๆให้เราเก็บ เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย เห็นบ่จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมคะ ขาอวบๆ โอ้ย นั่น โอ้ย พุ้นนะ ขา โอ้ย สุดยอดอีหลี สุดยอดของความขาจริงๆจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ยังมีอีกอยู่ โอ้โห ต้องค่อยๆเอาแล้วพุ้นนะ ไอ้ยะ ว้าย พี่น้องเอ้ย เปิดออกมา มันแม่นดอกเดียวเด้อ นี่ หลายดอกอยู่จ้ะ นี่ ถ้าเบิ่งเด้อ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกพุ้นนะ สวยเนาะค่ะเนาะ พุ้นนะ เบิ่งขา หาดูอีก หาดูอีก เหมือนว่าเราจะเจออีกอยู่นะ นี่ไง เห็นไหม ก็เกิดขึ้นมาให้เราได้เก็บเรื่อยๆอยู่ตัวละ อุ้ย ขาเจ้าแม่ เห็นอีกอยู่นะ เห็นบ่ หม่องใดที่เพิ่นซุ่มๆ น่ะพี่น้องจ๋า นี่ สองดอกหม่องนี้ นี่ เนี่ย เห็นบ่ มีอีกบ่คะ มีอีกไหมเอ่ย อู้ มีอีกอยู่ นี่ เห็นบ่ นี่จ้ะ หาอีก จ้ะ เฮ้ย พุ้นนะ โอ้โห สวยมากเลย อ้าว หมานหมานอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ดีใจหลาย นึกว่าสิบ่มีเห็ดเก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้ว มันก็ได้เก็บอยู่เรื่อยๆ อยู่เนาะ เห็ดมันปู เห็ดกอ แล้วก็เห็ดอันเผิ้งเลือดจ้ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ดอกหนึ่งน่ะเป็นของเพิ่นไปแล้ว แต่ดอกนี้สิเป็นของเฮาได้บ่ เป็นได้อยู่จ้ะ ได้อยู่จ้ะ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วเห็ดมันปูละจ้า เป็นของเราได้ไหม ได้ นี่ ขาอวบๆ อ้วนๆ ทำไมจะไม่ได้เนาะ นี่อันนั้น ตัวนั้นก็เอาไว้ให้เพิ่นกินซะ มีอีกบ่จ้า พี่เจ้ามื้อนั้นข้อยจ่งไว้หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ <laughs> จ่งไว้หลายกะ ลาวสิเหลือให้เฮาบ่ ลาวแห้งไปเบิดแล้วล่ะ บ่มี เสียดายค่ะพี่น้องนี่ <laughs> ถากเล่นจนว่าคักๆ แล้วล่ะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ เจอแจ็คพอตอีกแล้วพี่น้องนะ เลิศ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  งามงามอยู่จ้ะ นี่เห็นบ่ บ่มั่นใจว่าที่เฮาจ่งไว้บ่เนาะ ลาวคือใหญ่คักแท้กันนะ หันจ่งไว้เนาะ มันคือสิใหญ่ไวคักแท้ นี่จ้ะ เฮาก็ลุ้นมา ลุ้นนำกันเด้อ นี่หม่องนี้มันนั่งคักพี่น้อง นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปาด ดอกใหญ่แหม พี่น้อง ขออนุญาตดึงใบไม้ออกให้เด้อ นี่จ้ะ ที่เด็ดของเฮา นี่ นี่จ้า ที่เด็ดสุดสวยของเฮา นี่ ดอกไหม พุ้นน่ะ สี่ดอก นี่จ้ะ โอ้โห สี่ดอกสวยๆ เลยจ้า หมานหมานหมาน หมานคือเก่า เมาคือการ หมานคือเก่า พุ้นน่ะ สุดยอด สุดยอดจ้า สุดยอด นี่กลุ่มนี่จ้ะ นึกว่ามื้อนี้สิบ่เลิศ ก็เลิศคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้า น่ะ เห็นไหม นี่ นี่เห็นบ่จ้า นี่หมานหมานจ้ะ หมานหมานนะคะ ลงตะกร้าจ้ะ สวยสวย ขาเราไหม ขาเธอช่างสวยเหลือเกินนะจ๊ะ พุ้นน่ะ เอานี่ออกก่อน หม่องนี้มันซุ่มมันเย็นไหม เลิศจ้ะเลิศ อุ้ย ตกใจ ตกใจ พี่น้อง พี่น้อง มาดามตกใจ ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง ให้เบิ่งย่อยๆ เรียกน้ำย่อยไปก่อนนะ นี่ หนึ่งดอก <laughs> สองดอก สามดอก โอ้ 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 เอาหญ้าออกดีๆ มาดาม อย่าสั่น อย่าสั่น พี่น้อง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ นี่ นี่แหละ นี่แหละ ช็อตเด็ด เห็ดมันปูจ้า ช็อตเด็ดเห็ดมันปูค่ะ เป็นจั่งใดคะ กลุ่มนี้มีจักดอก หึ กลุ่มนี้มีหนึ่งดอก สอง สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก 10 ดอก 11 ดอก กลุ่มนี้มี 11 12 13 กลุ่มนี้มี 13 ดอกนะจ๊ะ เลิศบ่คะ เลิศเนาะ เลิศมาก เลิศมาก ช็อตเด็ดเห็ดมันปูจ้า นั่น เดี๋ยวมานี่คือเก่าพี่ ดอกหนึ่งพุ้นน่ะ ว้าย อันนี้ก็สงสัยสองดอก สามดอก อุ้ย สองดอก ว้าติโท โอ้ย เลิศแท้คะ เพีย เอ้ย ข่อยหมานอีกแล้วพี่น้อง ข่อยนึกว่าข่อยสิบ่ได้เก็บเห็ดพุ้นน่ะ สวยงามนะคะ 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 นี่จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เอ๊ะ จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เอ้ย แห้ง ตัวนี้แห้ง ดอกนี้แล้วมาเกิดอยู่นอกๆ พี่นะ เว้ย อุ้ย ตกใจนึกว่าทาก บ่แม่นพี่น้อง เห็ดสองดอกคู่กัน โอ้ย มาดามมาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญมา ขวัญเด้อ มาอยู่กับเนื้อกับโต ตกใจนึกว่าทาก จ้ะ ถ้าคนบ่เคยเก็บก็สิว่าบ่แม่น แม่นอยู่เด้อจ้ะ ทรงบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ทรงบ่ใหญ่ หม่องนี้แห้งไปเลย ตุปุอยู่นี่ แนมมานึกว่าเห็ดเผิ้ง มันบ่แม่น นี่ <laughs> เห็ดอันนี้ เห็ดหลังแตกเห็ดหยังนั่นแหละพี่น้องจ้า เห็ดที่เฮาสิบ่กินเพิ่นนั่นล่ะ โอ้ย บ่ใหญ่จ้ะ นี่ อันนี้แต่สิขึ้นใหม่ก็มี นี่ นี่ ฮอยแพทนี่ล่ะเก็บไป เพีย เพีย เอา ตัวน้อยๆ ค่ะ ก็สิปล่อย เปิดโอกาสไว้เพิ่นใหญ่เนาะ เก็บเอาเฉพาะที่ว่าเก็บได้นี่ล่ะ เปิดโอกาสให้ลาวได้ใหญ่ โอ้ย ถูกใจขาเจ้าอีหลีเด้อ <laughs> ขาอวบๆ เนี่ย เจ้า ลาวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าบ่แน่นะ สดๆ มันกะอันนี้อยู่เด้อ ได้น้ำหมอกน้ำค้างเนาะ ปล่อยเพิ่นไว้ซะ บ่แม่น โอ้ย เป็นตับๆ อยู่นี่ <laughs> ที่แพทเหลือไว้นั่นล่ะ แต่ว่าก็ได้เก็บงามแล้วล่ะเนาะพี่น้องจ้า ได้เก็บสวยๆ แล้ว นี่ก็สวยอยู่เด้อนี่ นี่ก็ใหญ่อยู่ ดอกใดที่เพิ่นพอใหญ่เพิ่นก็ใหญ่ เอ้า นี่มันละเกิดจั่งซี้อีกแล้ว ถ้าเบิ่งขาเด้อพุ้นนะ พี่น้องเอ้ย โพดโพ <laughs> ขาเจ้าน่ะนะ นี่จะแม่นงามเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เห็ดต้นนี้นี่ เห็ดต้นนี้สิเกิดก่อนเห็ดขอนสนเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่มันกินบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ เห็ดเบื่อเด้อจ้ะเด้อ อันนี้โดนขโมยไปแล้ว นี่โดนขโมยดอกไปแล้ว พุ้นนะ ถึงจะแห้งๆ แต่ก็สวยนะจ๊ะ โอ้ เละหมดเลย เอาคือเก่าจ้ะ ที่แรกเห็นแต่ดอกนี่ บัดแนมลงมาคักๆ เพื่อ <laughs> โอ้ย โอ้ย นี่ คันให้เปิดมาแล้วมาเจอจั่งซี้ตลอด ข้อยก็สิเปิดอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้ให้เฮาเปิดตลอดดอกพี่น้องเอ้ย มันบ่มี สวยอยู่เด้อ สวยอยู่เด้อ ตัวนี้เพิ่งขึ้นมาใหม่เด้ หม่องใดมันซุ่มๆ เนาะ นี่พี่น้อง หาก็ขึ้น ตาฮักแท้ เฮ้ย น่ารักเหลือเกินพี่น้องจ๋า เห็ดเผิ้งเลือดจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นเบิ่งติล่ะ <laughs> อุ้ย อุ้ย เธอน่ารักเหลือเกิน อุ้ย เธอน่าฮักคัก โอ้โห นี่ เธอกำลังออกใหม่ๆ เนาะ ได้สองดอกเลยจ้ะ พี่น้องเอ้ย จ่งไว้กะสิให้ใหญ่ ไม่ในละเน่าจ้า อ้าว นี่ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ค่ะนี่ เห็ดมันปู นี่ เออ โอ้ย ยุง นี่นะ ขายาวอวบใหญ่คักเนาะ จ้ะ โอ้ แต่ละต้นเนาะ จนว่า อ๋อ เพิ่นนึกว่าลาวถืกแดดจนว่าเฉา มันบ่แม่น ลาวถืกใบไม้คลุมไว้ ต้องแนมเบิ่งคัก คักๆ ได้อยันนี่ ว่าซั่นน่ะบ่ได้กิน บ่ได้กินอีหลี คันบ่แนมคักๆ นั่น นี่ อีกดอกหนึ่ง เห็นบ่ สองดอกพุ้นนะ บ่แม่นดอกเดียวพี่น้อง สองดอก โอ้ย ขายาวๆ งามๆ สิบ่เก็บเอาก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันก็ต้องเก็บเอาคือเก่าหั่นน่ะ พี่อีก โอ้ย ไป พาเมือแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าสิพาหาหม่องเหมาะๆ ตัดขาก่อน ตัดขาให้มันแล้วไปเลยนะจ๊ะ กลับบ้านเดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูก ให้เต้ากิน ว่ามื้อนี้ลูกมา มีคนไล่หน่อยกับลูกชายกลางมาจ้ะ วันนี้มีลูก ได้หลายเติบ โอ้ย มันแม่นบ่ โอ้ย นึกว่าเห็ดมันปูน บ่แม่นดอก เจ้าว่าเห็ดอิหยัง มา มา พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ล่ะเห็ดที่ได้มื้อนี้เนาะ ก็สวยก็หยังอยู่จ้ะ นี่ ได้หลากหลายเห็ดเลย เห็ดกอก็ได้หลายดอกอยู่เด้อจ้ะเด้อ นี่ ได้พอป่นพอแจ่ว เดี๋ยวเอาไว้ถ้าตำแจ่ว ตำแจ่ว ไว้ถ้าไปกินปลากับยายจอย เพื่อได้ไปเก็บเห็ดนำกัน ว่างตรงกันบ่บุพี่น้องเอ้ย ผู้ใดต่างคนต่างว่างก็ต่างไปเนาะ <laughs> ภาระมันยากคนละภาระพี่น้องเอ้ย ป่าก็ฮู้กันแล้ว ผู้ใดว่างก็ไป นี่เห็ดเผิ้งเลือดได้สองดอกเด้อจ้ะเด้อ นี่เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งเลือดได้สองดอกจ้า เหลือสองดอกสวยๆ เห็ดกอก็ได้สอง สาม สี่ ห้า ได้แปดดอก เห็ดมันปูหลายกว่าหมู่ เห็ดมันปูเฮา มีแต่ดอกงามๆอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้เนาะ เห็ดมันปู เพีย ความสะอาดแล้วก็สิพาเมือแล้ว ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานแล้วเนาะพี่น้องจ๋า หมานแล้ว เพีย เบิ่งขาแต่ละดอก <laughs> โพดโพอีหลีเนาะ ขาเพิ่นแหม สุดยอดเลยขาลาว ถ้าฝนบ่ตกลงมานี่คือสิบ่มีวี่แววได้เก็บแล้วล่ะ มันบ่มีดอกน้อยแหม บ่ค่อยเห็นดอกน้อยแล้วแหละเนาะ อันนี้ปัดออกเลย อ้าว ได้เก้าดอก ตัวนี้เห็ดกอ นี่อีกดอกหนึ่ง โอเคเลย สิเฮ็ดหยังกับข้าวให้ลูกกินเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวสิถามพ่อเพิ่น เผื่อพ่อเพิ่นอยากเฮ็ดให้ลูกเพิ่นกินดนๆ ลูกมาก็เปลี่ยนกันเฮ็ดน่ะพี่น้องจ๋า ลางเทื่อก็พ่อเพิ่นเฮ็ด ก็เพิ่นมาอยู่ 4 มื้อจั่งซี้ก็แบ่งกัน พ่อเพิ่นเฮ็ดแหน่ เฮาเฮ็ดแหน่ แล้วก็ลางเทื่อก็พากันออกไปกินข้าวข้างนอกแหน่จั่งซี้นะ แบ่งกัน แบ่งหน้าที่กัน แกะออก แกะออก โอ้ย พุ้นน่ะ มีแต่อวบๆเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> บ่แม่นเว้าเป็นได้ อวบคักแหม ขาลาวอวบเนาะ เพีย สุดยอดอีหลี อันนี้มันหน่อยบ่ขายดอก สิเก็บไว้กินเองนี่ล่ะ สิเก็บไว้ซุปใส่กันกับเห็ด เห็ดอันนี้ล่ะ เห็ดไอ้กอเห็ดแหล่เฮานี่ล่ะ แต่ว่าเห็ดแหล่เห็ดกอ โอ้ย เห็ดกอเห็ดแหล่ เห็ดแหล่เห็ดกอ จักว่าเว้าอีหยัง คือจั่งอยู่ผู้เดียว คือจั่งบ่มีคนมาแย่งเว้า ยายจอยลาวก็อยู่ไสพุ้น อยู่ป่าใดพุ้น <laughs> นี่ลาวสิอยู่ป่าแถวเฮือนลาวล่ะพี่น้อง เฮือนเพิ่นอยู่ใกล้ป่า อยู่ผู้เดียวก็เว้าผิดเว้าถูก ย้านแต่คนแย่งเว้า ตัดออกแล้วงามงาม เวลาเราไปถืกน้ำแล้วสุดยอดความงามได้ไดพี่น้อง <laughs> เหลืองหุยหุยงาม นี่ขาแน่น เห็ดมันปูขาแน่นมาก โอ้ ในที่สุดก็หมานจนได้เนาะ นึกว่าสิบ่มีเห็ดให้เก็บเข้ามา เห็ดเผิ้งบ่เห็นพอดอกอีหลีมันบ่ออก แปลกเนาะ มื้อนั้นแพทมา มันมาหมานจังใด มันเลยออกให้เก็บแหม ทั้งๆที่มันก็แห้งคักเด้ เฮาก็ยามเก่ากะว่าสิหมานอีก มันก็บ่หมาน ก็บ่เป็นหยัง ก็ยังมีเห็ดมันปูให้เฮาได้เก็บเนาะ เลิศคือเก่า เสียงรองเท้าดังกวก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  นี่ โอ้ย งามสุดยอดเลยขาลาว รองเท้าบูทคู่นี้ดังดีคักนี่ เฮ้ย โพดโพพู้นนะ เบิ่งดอกเบิ่งขา บักโม่บักแตง หมานคือเก่า แล้งขนาดนี้ยังมีเห็ดให้พี่น้องได้เก็บให้ดูอยู่เด้อ ยังพอได้ฟินๆอยู่ ได้หน่อยได้หลายก็อดสมอดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอนเตอร์เทนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ตั้งใจมาเก็บให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ความตั้งใจของมาดาม ความมุ่งมั่นที่มาเก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มีเห็ดเบิ่งนั่นละ เรื่องของเรื่องอะ เก็บหน่อยเก็บหลายก็มา บ่มีเห็ดก็พาเก็บแนวอื่น เห็นบ่ มื้อใดบ่พ้อเห็ดก็พาหาเก็บหมากไม้ <laughs> ไปเอาคือเพิ่นบ่ได้ดอก หาลางหม่องเพิ่นเห็ดหลายเนาะ แล้วแต่ดวง แล้วแต่อันนี้เฮา เก็บส่ำมี มีส่ำใดเก็บส่ำนั้น มีแค่ใดก็เบิ่งส่ำนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า น่ารักที่สุด ขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณมากจากใจจริงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อ มาอวดเห็ดกันนี่ ไปแล้วจ้า นี่มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีหมานๆคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ โชคดีหมานๆเหมือนเดิมนะคะ นี่ นี่ เห็นบ่ เขาถือว่าหมานได้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปแล้วจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้ะ